กบสุวนันท์พร้อมหน้าครอบครัวทำบุญวันเกิดหลุดโฟกัสหน้าแม่ดูเด็กเวอร์ กบสุวนันท์นางเอกตลอดกาลของวงการบันเทิงล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดปีนี้อายุครบ 45 ปีแล้วโดยโพสต์นี้เขียนแคปชั่นว่า ทำบุญไหว้พระถวายสังฆทาน at วัดปทุมวนารามราชวรวิหารเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอป birthday 2023 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 45 ขวบแล้วจ้า แม้ว่าปีนี้จะอายุ 45 แต่ต้องบอกเลยว่าหน้าแม่ดูเด็กสุดๆสวนทางกับอายุเวอร์ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิดมากมาย ทีมงานที่นี่ .com ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ